Hi, I'm Zeem
Hi, I'm View.
and you are watching เด็กไทยไกลบ้าน
You are watching เด็กไทยไกลบ้าน
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเด็กไทยไกลบ้านค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นวิดีโอพิเศษนะคะ เป็นวิดีโอสัมภาษณ์นะคะ ซึ่งเรามีแขกรับเชิญก็คือทดาพี่วิวคนสวยด้านนี้นั่นเองนะคะ
ค่ะ
โอเค เรามารู้จักพี่วิวกันก่อนดีกว่าค่ะ
ก็สวัสดีค่ะวิวจากช่อง Point of View ค่ะ เป็นช่องที่รวบรวมวรรณคดีนิทานไม่ว่าจะเป็นของชาติไทยหรือว่าชาติไหนๆหลังๆก็เริ่มมีไปทางวรรณกรรมบ้างนำมาเล่าเป็นภาษาง่ายๆด้วยความเข้าใจของวิวเองค่ะ
อืม
เพื่อให้ทุกคนได้เพลิดเพลินกันแบบว่าไม่ต้องปีนกำแพงภาษาขึ้นไปอ่านด้วยตัวเองนะคะ
โอ้ อืม
แล้วก็นอกจากนี้ปัจจุบันวิวก็ทำอาชีพเป็นนักเขียนค่ะ โดยที่มีผลงานอยู่จำนวนหนึ่งแต่ว่าขออนุญาตเก็บไว้ก่อนละกันค่ะ
โอเควันนี้เราก็จะมาแบบพูดถึงเรื่องของสาขาที่พี่วิวเรียนอะพี่วิวเรียนจบสาขาอะไรมาคะ
ก็เรียนจบสาขาวิชาภาษาไทยคณะอักษรศาสตร์จุฬามาค่ะ ในโครงการภาษาและวรรณคดีไทยค่ะ
อืมแสดงว่าแบบว่าสิ่งที่เรียนมาเนี่ยเราได้เอาออกมาใช้เลย
ก็ใช้โดยตรงเลยนะคะ
โหโดยตรงเลยทีเดียวนะคะเออน่าสนใจมากเลยแล้วที่สำคัญแบบใน channel พี่วิวเนี่ยนอกจากจะแบบมีนิทานอะไรที่สนุกสนุกแล้วยังมีแบบการสอนเรื่องการแบบใช้ภาษาด้วย
ใช่ค่ะแต่ว่าจะไม่
อืมให้ถูกต้องอะไรอย่างนี้เนาะอืม
ค่อยเน้นเท่าไหร่เพราะว่าส่วนตัวเรียนมาด้านวรรณคดีเป็นหลักคือเวลาตอนเลือกโรงเรียนวิชาเนี่ยลงแต่วรรณคดีไม่ค่อยลงการใช้ภาษา
อืม อืมถ้างั้นพี่วิวช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมคะว่าแบบอักษรศาสตร์นี่เขาเรียนอะไรกันมันมีสาขาอะไรยังไงบ้าง
ก็ในคณะอักษรศาสตร์นะคะจะมีอยู่หลากหลายสาขาด้วยกันอย่างที่ระดับ basic ที่ทุกคนน่าจะนึกถึงอักษรก็คือเป็นสอนภาษาไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาสเปนฝรั่งเศสเยอรมันโอ้เยอะเต็มไปหมดเลยค่ะมีอีกหลายสิบภาษาแต่ว่าก็จะมีเอกบางเอกที่ไม่ได้เรียนด้านภาษาโดยตรงเช่นเอกประวัติศาสตร์เอกภูมิศาสตร์อันนี้หลายคนอาจจะงงว่ามาอยู่ในอักษรได้ยังไง
อืม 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 อืม
เอกปรัชญาโอ้ก็
อืม
เรียกได้ว่าหลากหลายเลยก็คณะอักษรนะคะถ้าจะพูดแบบตรงๆเนี่ยหลายคนชอบเข้าใจผิดว่าเป็นโรงเรียนสอนภาษาค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วอักษรศาสตร์เนี่ย เป็นโรงเรียนสอนความเข้าใจมนุษย์คือเราเอาภาษาหรือว่าประวัติศาสตร์หรือว่าปรัชญาหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
อืม
มาเข้าใจความเป็นมนุษย์ก็เลยเรียกได้ว่าเราเป็นคณะสายมนุษยศาสตร์ค่ะ
อืมก็คือเหมือนกับว่าเข้าใจมนุษย์ผ่านเลนส์ของการแบบดูจากตัวอักษรหรือว่าภาษานั่นเอง
ใช่ค่ะคือเหมือน
อืม
เรามองวรรณกรรมเพื่อดูว่ามนุษย์คิดอะไรมนุษย์ถึงแต่งวรรณกรรมเราดูประวัติศาสตร์ว่ามนุษย์ทำอะไรมาถึงเกิดประวัติศาสตร์ช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะ
อืม ค่ะแล้วอย่างพี่วิวเนี่ยที่เรียนเป็นเอกวรรณคดีเลยโดยตรงใช่ไหมคะ วรรณกรรมและวรรณคดีเขาชื่อเอกอะไร
เรียกว่าเอกภาษาไทยดีกว่าค่ะแต่ว่า เรียนเน้นไปทางวรรณคดี
อ๋อเน้นไปทางวรรณคดีแล้วเรื่องของ passion เนี่ยเรื่องความสนใจเนี่ยมันเริ่มมายังไงอะคะมันมาตั้งแต่ตอนไหน
จริงๆเริ่มชอบวรรณคดีตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะเด็กแบบ
อืม
อนุบาลอะไรก็เริ่มอ่านนิทานมาเรื่อยๆแล้วก็พัฒนาความชอบขึ้นไปเรื่อยๆเริ่มอ่านแบบเล่มใหญ่นิทานเล่มเล็กอาจจะไม่ค่อยสนุกก็เริ่มเป็นแบบรามเกียรติ์เล่มเต็มเริ่มเป็นแบบ
ค่ะ เล่มเต็มเลยเหรอคะ
มันจะมีแบบว่าพวกเล่มที่ถอดคำประพันธ์แบบว่า
โหดมาก อ่า โอเค
ถอดเป็นภาษาร้อยแก้วแต่ยังเป็นภาษาสวยๆอยู่นะก็เริ่มอ่านเล่มนั้นขึ้นมาพอเริ่มอ่านก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเขาถอดมาครบหรือเปล่าอ่านเองดีกว่าอ่านเล่มเต็ม
อ่า โห โอ้โห สุดยอดเลยนี่คือแบบไม่เคยอ่านเลยนะรามเกียรติ์นี่คือแบบเฉพาะที่เขาบังคับเรียนแบบคือมันเป็นแบบสิ่งที่สวยงามนะแต่ว่าบางทีเรารู้สึกว่าภาษาไทยนี่มันยากจังเลยอะมันแบบเออมีคำอะไรหลายๆอย่างที่แบบว่าความหมายเหมือนกันอะไรแบบนี้
อะไรอย่างนี้ มันเหมือนเราชอบวรรณมันเหมือนเราชอบนิยายภาษาอังกฤษอะค่ะแล้วแบบว่า
อืม อืม
โอเคภาษาอังกฤษมันยากสำหรับเราแต่ว่าเราชอบอะพอเราชอบเราก็จะพยายามปีนกำแพงภาษานั้นขึ้นไปเพื่อที่เราจะเข้าใจมัน
อืม อ๋อ แสดงว่าเป็นเรื่องของแบบความสนใจความแบบมีแรงบันดาลใจมันเป็น passion จริงๆสำหรับเราเรามีความสุขกับการทำ
ใช่คือถ้าเรามีความสุขเนี่ย
เออ
เราจะมีความพยายามพอเรามีความพยายามมันจะไม่ยาก
อืม เห็นด้วยมากๆเลยโหยสุดยอดอ่าไหนๆก็พูดถึงเรื่องแบบเออความพยายามแล้วในการเรียนแล้วเอออยากจะให้พี่พูดถึงเรื่องแบบอุปสรรคในการเรียนบ้างการเรียนสาขาอักษรศาสตร์เนี่ยมันยากตรงไหนมันแบบมันยากยังไง
ความยากของการเรียนคณะอักษรศาสตร์นะคะหลายคนจะรู้สึกว่าพวกวิชาคณิตศาสตร์หรือวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นสิ่งที่ยาก
อืม
ส่วนตัวเคยเรียนสายวิทยาศาสตร์มา
อืม อ๋อแสดงมปลายเรียนสายวิทย์อ๋อ
สายวิทย์สายวิทย์คณิตใช่ ทีเนี้ยก็เลยเห็นความแตกต่างกันชัดเจน คือหลายคนบอกว่าเลขยากวิทย์ยากภาษาง่าย แต่ว่าจากการที่เรียนมาทั้งสองด้านเนี่ยคิดว่าวิทย์ง่ายกว่าค่ะวิทย์กับเลขง่ายกว่า
อืม
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มีคำตอบแน่นอนแน่ชัด
อื
คือเราสามารถพิสูจออกมาได้เลยแน่นอนว่าเออสิ่งนี้คือสิ่งที่ถูก
ม
นี่คือถ้าเราทำโจทย์อันนี้เสร็จเรียบร้อยมันต้องมีคำตอบมาอย่างนี้
อืม
ยกเว้นเราจะระดับสูงมากๆ ในขณะที่ด้านอักษรศาสตร์หรือว่าสังคมนู่นนี่นั่นเนี่ยอ่ะภาษาพูดง่ายๆภาษาไทยสังคมคณิตเลขไม่ใช่เลขสิภาษาไทยสังคมอังกฤษนู่นนี่นั่นเนี่ย
ค่ะ
พอเรียนขึ้นมาในระดับสูงมันไม่มีคำตอบที่แน่ชัดค่ะคือมันคือการคิดว่าแบบอ่ะเราเอาหนังสือเล่มนี้มากางครูถามเราว่าผู้เขียนคิดอะไร
ใช่
เฮ้ยเราจะไปรู้ได้ไงว่าเขียนอะไรเขียนคิดอะไร
จะไปเออจะไปรู้ได้ไงคือมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับมนุษย์มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการตีความ
ใช่
ทำให้มันแบบกว้างไปหมดไม่มีคำตอบที่ว่าเฮ้ย A เท่ากับ B ต้องเป็น A เท่ากับ B เท่านั้น
ใช่ค่ะ คืออย่างแบบอ่ะสมมุติเรานั่งอยู่ในห้องเนี้ยเขาคำนวณมาละ
อ๋อ อืม
ผนังกว้าง3เมตรคูณ3 เมตรตืดปริมาตรห้องต้องเท่านี้
อืม อืม
ในขณะที่สายมนุษยศาสตร์หรือว่าสายอักษรเนี่ยเราเรียนอะไร ผนังคาดด้วยสีดำค่ะสอถึงความมืดมนในจิตใจของผู้พูดอะไรอย่างเงี้ย
ทำให้ผู้นั่งรู้สึกอย่างไรกับการอยู่ในห้องนี้อะไรแบบนี้นั่นเอง
คือเราจะไปรู้ได้ไงก็แบบอีสถาปนิกมันตีมาอย่างนี้ <laughs> อะไรประมาณนี้
เอาถ้างั้นแบบอ่ะสมมุติว่า หนูอยากเรียนอักษรเงี้ยแล้วหนูต้องฝึกยังไงต้องแบบ
อืม
จะเป็นผลดีกว่าไหมถ้าหนูเรียนสายศิลป์หรือว่าถ้าหนูเรียนสายวิทย์ก็โอเค อืมต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
ส่วนตัวคิดว่าทั้งสายศิลป์และสายวิทย์มีข้อดีและข้อเสียของตัวเองไม่ใช่ข้อเสียมีข้อดีของตัวเองที่แตกต่างกันคือถ้าสมมติว่าจะมาเรียนในอักษรเรียนสายศิลป์มาแน่นอนคุณได้เปรียบคุณปูพื้นฐานสิ่งนี้คุณแบบคุณคิดแบบเนี้ยคุณมี mindset เนี้ยมาตั้งแต่เด็ก
อืม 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 ใช่ โดยเฉพาะถ้าเรียนภาษาด้วยเนาะสมมติแบบจะเรียนศิลป์
ใช่ จะเรียน
เอกญี่ปุ่นแล้วเรียนศิลป์ญี่ปุ่นมาก่อนอะไรแบบนี้เออ
ใช่หรือว่าแบบรู้ภาษานั้นๆมาก่อนเช่น
อืม
คุณจะเรียนเอกจีนคุณรู้ภาษาจีนมาก่อนแล้วเปิดมาวันแรกปุ๊บคุณ
อืม
เปิดวรรณกรรมเขาสอนภาษาจีนเพิ่มนิดหน่อยคุณก็พอเข้าใจแล้วว่าอ๋อ
อืม
คือเหมือนเราจะตีความนิยายเรื่องหนึ่งอะเราต้องเข้าใจมันก่อนมันเขียนอะไร
ใช่ต้องรู้พื้นฐานสุดคือแปลออกแล้วมันค่อยไปถึงขั้นตีความซึ่งแบบสูงไปกว่านั้น
ใช่ ถ้าเกิดคุณเริ่มเร็วคุณรู้ภาษานั้นๆเร็วคุณก็จะอาจจะแบบ
อืม
ไปได้เร็วกว่าคนอื่นแต่ก็มีข้อยกเว้นเหมือนกันมันจะมีอัจฉริยะบางคนที่สามารถไปเร็วมากๆคือโอเคเพิ่งมาเริ่มตอนนี้แหละแต่ว่าขยัน
อืม อืม
ไม่ใช่อัจฉริยะเป็นพวกที่ขยัน
พวกมีพรสวรรค์แล้วก็มีความขยันบวกเข้าไปเพิ่มไปอีกเออ
แล้วก็ทุ่มเท บวกเข้าไปมันก็จะไปทันอันนี้คือข้อดีของสายศิลป์
อืม
ส่วนข้อดีของสายวิทย์เนี่ย คือเรามีความคิดอีกรูปแบบหนึ่งเราเคยผ่านความคิดแบบวิทย์ความคิดแบบเลขมาแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาเรามาเจออะไรที่แบบ เป็นวิทย์หรือเป็นเลขในการเรียนอักษรเราจะไปค่อนข้างได้เร็วกว่าเด็กสายศิลป์ที่ไม่เคยเจอมาก่อนคือทั้งคู่เคยเจอประสบการณ์คนละแบบกันมา
ค่ะ อืม
ทีนี้พอมาเรียนในมหาวิทยาลัยเนี่ยเราไม่ได้บอกว่าคณะอักษรเป็นคณะสายศิลป์ ในความรู้สายศิลป์ก็มีความรู้สายวิทย์ปนกันอยู่
อืม
ในอักษรเช่นเวลาเราเรียนเรื่องภาษาศาสตร์เป็นวิทย์มากๆเลยการคลื่นเสียงเป็นยังไงมัน
อ๋อเรื่อง linguistic ที่แบบว่ามันจะมีแบบทางชีวภาพด้วยว่าลิ้นอยู่ตำแหน่งนั้นเนี่ยเออเคยเรียนเหมือนกันใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ย เราใช้ตำแหน่งนั้นนี้นู้นในการออกเสียงซึ่งอันนี้แบบคือถ้าเรียนสายศิลป์มาบางทีอาจจะแบบฮะ
อืม
อะไรคือเพดานอ่อนซึ่งเขาบอกมาเป็นชื่อภาษาอังกฤษซึ่งมันเป็นศัพท์ชีวะหรือว่าเราไปเรียนประวัติศาสตร์
ใช่ อืม
ในอักษรก็จะเจอแบบครึ่งชีวิตการตรวจคาร์บอน16
เฮ้ยเราต้องเรียนสิ่งนั้นด้วยเหรอ
อะไรอย่างนี้คือถ้าเรียนสายศิลป์มาก็จะแบบเฮ้ยฉันเคยเรียนอะไรอย่างนี้มันก็จะมีข้อดีของมันนอกจากนี้ก็จะมีระบบความคิดอะไรที่แตกต่างจากเด็กสายศิลป์เช่นแบบเราจะต้องแบบว่า
โอ้โหอันนี้น่าสนใจมาก อ๋อ ค่ะ
คิดเป็นเหมือนเวลาเราทดลองวิทยาศาสตร์เราจะต้องตั้งสมมติฐานเบื้องต้นอะไรอย่างนี้ตัวแปรต้นตัวแปรกลางอะไรมันก็เอามาใช้กันได้ก็คือมันอยู่ที่การปรับตัวของเรามากกว่าเพราะว่าไม่ว่าจะเรียนสายวิทย์หรือสายศิลป์มาพอมาเรียนมหาวิทยาลัยรูปแบบการเรียนมันเปลี่ยนเราก็ต้องปรับตัวเหมือนกัน
อืมคิดเป็นขั้นตอนเออ อืม อืมก็คือเรียนสายวิทย์สายศิลป์มาไม่สำคัญเท่าว่าโอเคพอเข้ามหาลัยแล้วอะเราปรับตัวยังไงที่จะเรียนในสาขาวิชานี้หรือว่าคณะนี้ให้มันอยู่รอดไปได้อย่างสวยงามเนาะ
ใช่ค่ะคือสำคัญมากกว่าว่าตอนมัธยมเนี่ยเราเรียนแล้วเรามีความสุขหรือเปล่า
อืม อืม
เพื่อที่มันจะได้เป็นพื้นฐานที่ดีคือตอนมัธยมเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราไปฝืนเราอยากเข้าอักษรแต่เราไม่ได้ชอบแบบไม่ได้ชอบภาษาเราจะมาเป็นอักษรประวัติศาสตร์อย่างเงี้ย
อืม
เราไปฝืนเรียนศิลป์ภาษาเกรดเราอาจจะย่ำแย่
อืมเราไม่มีความสุขกับการเรียนเนาะอืม
เราอาจจะมี อคติไปเลยแล้วทำให้เราไม่ happy กับการเรียนมหาวิทยาลัยในขณะที่ถ้าเรา อยากเข้าอักษรเราอยากเรียนภาษาแต่เราไปฝืนเรียนวิทย์เราอาจจะแบบว่าทัศนคติต่อการเรียนย่ำแย่จนเราไปไม่ถึงอักษรก็ได้
ค่ะ อืม อือหือ
อยู่ที่ความชอบมากกว่า
แสดงว่าการเลือกทางเดินชีวิตเนี่ยแบบมันสำคัญมากเลยเนอะที่เราจะต้องแบบหาข้อมูลอะไรให้ดีจะได้รู้ว่าเอ้ยต้องเลือกอันไหนอะไรยังไงเนาะ
ก็ค่อนข้างสำคัญค่ะเพราะว่าโอเคตอนเราอยู่มปลายเราอาจจะรู้สึกว่าก็แค่เรื่องมหาลัยอะไรเงี้ยแต่พอจบมาทำงานเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยเรียนมาในอดีตเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
มันจะกลับมาในชีวิตเราในทางใดทางหนึ่งต่อให้เป็นเรื่องเล็กๆจิ๋วๆอะไรเงี้ยที่เรียนมาเดี๋ยวมันก็ได้กลับมาใช้
อืม ใช่เพราะแบบประสบการณ์ทุกอย่างที่เราเรียนมาทั้งหมดมันก็คือการเรียนรู้มันก็ทำให้เรากลายเป็นตัวเราในวันนี้
ใช่
ใช่ไหมอืม
ซึ่งเราก็จะได้ขุดมันขึ้นมาใช้นั่นแหละ
ตอนทำงานนั่นเอง
ใช่ค่ะ
อ่ะงั้นอ่ะพูดถึงเรื่องทำงานแล้วพอคนที่เรียนสายอักษรเนี่ยค่ะสายภาษาไปปั๊บจบไปแล้วเขาทำงานอะไรกันบ้างอะคะ
ต้องบอกว่าเป็นคำถามโลกแตกสำหรับเด็กอักษร จบไปแล้วทำอะไร
<laughs> ใช่
คือถ้าสมมติอะเรียนหมอ จบไปเป็นอะไร เป็นหมอ
เป็นหมอจบอะไรเป็นอย่างอื่นก็ได้แต่ว่าแบบอ่ะมันก็มีแบบ career path ที่ชัดเจนเออ
แต่มันมี ทางเดินชัดเจน จบวิศวะก็เป็นวิศวกรไปสิเป็นโปรแกรมเมอร์จบอักษรเป็นอะไร
เออ ใช่ ถ้าตรงสุดๆเลยคือเป็นอะไรคะ
นักวิชาการ
นักวิชาการเป็นนักภาษาศาสตร์
เป็นนักภาษาเป็นนักวิชาการที่แบบก็เรียนต่อปโทปเอกกันไป
อืม
จะเห็นว่าจำนวนมากจะเรียนไปทางนั้น
อืม
แล้วก็แบบว่าเป
เป็นด็อกเตอร์ไปเลยเอ็อ
นครูเป็นอะไรอย่างนี้มาเป็นอาจารย์มหาลัยนู่นนี่นั่น
อ่า โอเค
แต่ว่าอักษรค่ะเป็นคณะที่ ต้องเรียกว่า อันนี้ไม่รู้คนอื่นเป็นไหมนะ แต่ส่วนตัวรู้สึกว่า shape ความคิด ปรับความคิดของเราให้เราเป็นคนที่แบบค่อนข้างเข้าใจคนอื่น
อืม
แล้วก็พยายามสื่อแล้วเราก็พยายามสื่อสาร
อืม
คือการเรียนอักษรเนี่ยทำให้เราสื่อสารได้พอเราสื่อสารได้เนี่ย
ค่ะ
การทำงานทุกอย่างบนโลกต้องอาศัยการสื่อสารทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราสามารถไปสายไหนก็ได้ เราจะไปเป็นผู้สื่อข่าวก็มี
อืม
เราจะไปเป็นครูอาจารย์ อันนี้ก็ง่าย ๆ
ค่ะ
เราจะไปเป็นนักเขียนสบายมาก
เป็นล่าม
เป็นล่ามโอ้ยล่ามนี่ยิ่งตรงสายเลย
อืม เออนักแปล
เป็นเลขาอย่างเงี้ย
ค่ะอืม
แล้วด้วยความที่ในคณะเราสอนเรื่องทางการเขียนการพูดการฟังทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นเลขานี่ง่ายมาก
อื
จะไปเป็นนักการตลาดก็ได้
ม
เพราะเราเข้าใจแบบความคิดของคนที่ เราจะขายของให้ แต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยตรงสายมาก
อืม
เพราะว่าเหมือนกับว่าอักษรเนี่ยจะสอนให้เราเป็นคนชอบเรียนรู้
อืม
ชอบหาความรู้เพิ่มเติม ดังนั้นเมื่อจบไปแล้วเนี่ยความแบบว่าชอบค้นชอบรู้ชอบนู่นชอบนี่ของเราเนี่ยจะทำให้เราสามารถไปทำงานสายไหนก็ได้ เพราะว่า
ค่ะ
พอเราอยากทำสายนี้เราก็อ่ะเราจะค้นความรู้เพิ่มเติมด้านสายนี้
อืมทำให้เราแบบรู้จักแบบหาความรู้แล้วเอาองค์ความรู้นั้นน่ะมันมาประมวลผลตีความ
ใช่ค่ะ
ได้แล้วก็ไปใช้ไปทำอะไรก็แล้วแต่เราเลยอืม
เพราะมีวิชาหนึ่งของอักษรเนี่ยที่ตอนปีหนึ่งทุกคนรู้สึกว่ามันเป็นวิชาที่แบบใส่มาทำไมอะแต่จริงๆแล้วมันมีประโยชน์มากกับชีวิตคือวิชาชื่อประมาณว่าการค้นคว้าและการทำรายงาน
อ๋อ อืม อ๋อ
ซึ่งเขาจะสอนเราหมดเลยว่าเราสามารถหาข้อมูลได้จากแหล่งไหนที่น่าเชื่อถือ
ค่ะ
หามาแล้วทำอะไรกับมันอะไรเงี้ยเราจัดการข้อมูลนี้ยังไง
อืม
อันไหนแบบโอเค อันไหนไม่โอเค อันไหนเราไม่มีประโยชน์
อืม
ซึ่งการค้นข้อมูลในยุคนี้โอเค ทุกคนบอกว่าจะเรียนเรื่องอะไรไปทำไมเรามี Google แต่เรา Google ไปแล้วเนี่ยเราเจอสิ่งที่เราต้องการจริงๆหรือเปล่า คือเรา
อืม
ก่อนที่เราจะไป Google เจอเราต้องรู้ก่อนเราต้องตั้งคำถามว่าอะไร เพื่อที่จะไปเจอสิ่งนั้นอะไรเงี้ยก็คือมันก็สอนวิธีเราให้เราค้นหาข้อมูล
ค่ะ อืม
ซึ่งรู้สึกว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างสำคัญในยุคนี้
ตอนนี้นะคะก็น้องๆหลายคนที่ดูอยู่ก็คงจะรู้สึกว่าเฮ้ยสนใจแล้วอยากเรียนภาษาอยากเรียนคณะอักษรศาสตร์มากขึ้นนะคะยังไงอ่ะขออีกหนึ่งคำถามหนึ่งแล้วกันนะคะพี่มีอะไรที่จะฝากถึงน้องๆที่แบบว่าอยากเรียนสายนี้บ้างมีอะไรจะแนะนำ
ก็หาให้เจอค่ะว่าตัวเองชอบสายนี้ คนส่วนมากที่ชอบสายนี้จะ
อืม
หนึ่งไม่รู้ว่าตัวเองชอบสายนี้เพราะว่าคิดว่าแบบเฮ้ยภาษาเดี๋ยวเราไปเรียนเอาโรงเรียนภาษาตอนโตก็ได้ซึ่งมันไม่เหมือนกันอันนั้นคือการเรียนภาษาอันนี้คือการเรียนวิธีคิด
อืม อืม ค่ะ
สองคือการที่เราค้นหาข้อมูลให้มากพอแล้วก็มุ่งมั่นไปกับความชอบของเราให้มากพอเพื่อที่จะแสดงให้คนทางบ้านเห็นว่าเราชอบคือในฐานะที่โอเคเรามีน้องเด็กมากๆเพราะฉะนั้นเป็นผู้ปกครองแล้วด้วย
อืม อืมค่ะ <laughs>
ในฐานะที่เป็นผู้ปกครองด้วยแล้วเป็นคนที่เคยเรียนด้วยเนี่ย ไม่มีผู้ปกครองคนไหนหรอกที่จะมาห้ามลูกไม่ให้ลูก
อืม
เรียนในสิ่งที่ชอบเพราะทุกคนหวังดีกับลูกเสมอ
อืม ค่ะ
พูดเหมือนมีลูกเลยจริงๆเป็นน้องค่ะ
<laughs> น้อง
จริงๆเป็นน้อง
เป็นผู้ปกครองคือเป็นพี่สาวนะคะอย่าเข้าใจผิดนะคะ
เป็นพี่สาวพี่สาว คือไม่มีใครแบบว่ามาห้ามหรอกเพราะว่าไม่หวังดีคือจริงๆเขาห้ามเพราะเขาหวังดีเด็กส่วนมากตอนมัธยมเนี่ยมันจะเป็นช่วงวัยรุ่นแล้วมันจะแบบโวยวายมาว่าก็หนูจะเรียนนะแม่อะไรเงี้ยแม่ก็จะรู้สึกว่าแบบ
อืม ใช่ อืมเป็นแบบความรู้สึกไม่ใช่แบบข้อมูลหรือว่ามันไม่มีความน่าเชื่อถืออะถ้าเกิดเราแบบเออใช่ไหม
ก็หนูอยากเรียนอักษรนะแม่อะไรเงี้ยแม่ก็จะแบบเฮ้ยเธออยากเป็นสาวอักษรโดยชิคๆเฉยๆหรือเปล่าเธออยากเรียนจริงๆอะไรอย่างนี้คือถ้าเกิดเรามีข้อมูลที่มากพอแล้วนำเสนอให้เขาเห็นว่าแบบเฮ้ยจบอักษรไม่ตกงานจบอักษรมันนู่นนี่นั่นมีพี่คนนี้คนนั้นคนนู้นเขาก็จบอักษรเขาก็ทำอาชีพได้อ่านข้อมูลไปให้พอเราเรียนสิ่งนั้นเราเรียนสิ่งนี้เราไม่ใช่โรงเรียนสอนภาษาเราไปเรียนเพิ่มได้คือถ้าให้ข้อมูลที่มากพอผู้ปกครองเขาก็จะ
อืม เอ้ยชิคชิค อืม อืม
เห็นว่าแบบเฮ้ยมัน
อืม
โอเคนี่เธอมุ่งมั่นจริงๆเธอไม่ได้แบบว่าแค่เป็นการตัดสินใจด้วยฮอร์โมนชั่ววูบตอนมัธยมอะไรเงี้ย
เห็นถึงความตั้งใจความพยายามรวมถึงแบบเขาก็เป็นห่วงอนาคตเนี่ยเขาก็เห็นถึงแบบเอออนาคตมันน่าจะไปได้ถ้าเกิดว่ามี passion ขนาดนี้เออ
คือถ้าเราวางแบบทางของเราให้ชัดพอแล้วนำเสนอให้เขาเห็นมันก็เหมือนการแบบ
ค่ะ
ไปโฆษณาให้เขาแหละคือถ้าเขาซื้อเขาก็จะสนับสนุนเราเองดังนั้น
อืม อืม
หนึ่ง หาสิ่งที่ตัวเองชอบให้เจอสองค้นข้อมูลของมันให้มากพอให้รู้แน่ชัดว่าเราชอบและเพื่อนำเสนอให้คนอื่นเห็นด้วยว่าเราชอบจริงๆ
ค่ะ โอเคตบมือให้พี่วิวหน่อยค่ะ
ดูมีสาระมากเลย
ขอบคุณพี่วิวมากๆเลยนะคะที่มาพูดถึงวันนี้อ่ะก่อนที่จะจากกันไปขอให้พี่วิวพูดถึง channel ของพี่วิวอีกสักนิดนึงนะคะสำหรับ channel Point of View ใช่ป่ะเออมันเกี่ยวกับอะไรและทำไมถึงคิดทำ channel นี้มันเริ่มจากอะไร
ก็ ส่วนตัวเป็นคนชอบวรรณคดีค่ะแล้วก็เห็นเพื่อนๆรอบตัวเนี่ยรู้สึกว่าวรรณคดีเป็นการปีนกำแพงขั้นยิ่งใหญ่ทุกคนบอกว่าเฮ้ยวรรณคดีน่าเบื่อแกนั่งอ่านบ้าของแกเนี่ยมันก็เริ่มจากการแบบว่าเฮ้ยฉันจะเมาให้แกฟังวรรณคดีมันสนุกนะก็เมาให้เพื่อนฟังพอเมาให้เพื่อนฟังปุ๊บก็เริ่มมีการเมาลงโซเชียล
ค่ะ เออ อ๋อ
พอเริ่มมีการเมาลงโซเชียลลงทวิตเตอร์คนก็เริ่มแบบเฮ้ยตามเยอะเอ้ยมันก็มีคนฟังเราเหมือนกันนี่
อืม
ทีนี้พอเริ่มมีคนขอเรื่องเก่าๆบ่อยๆเริ่มขี้เกียจโพสต์ซ้ำอัดวิดีโอเลย
ค่ะเออเข้าใจเลยเข้าใจเลยเข้าใจความรู้สึกนี้เลยแบบ
ฉันจะอัดวิดีโอแล้วฉันแกไปฟังฉันอัดแล้วกัน
ถามเดิมๆโอเค ทีนี้นะคะทุกคนก็อย่าลืมนะคะไปตาม Channel Point of View ของพี่วิวซึ่งตอนนี้พี่ซิมก็ดูอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่ามันมีวรรณคดีอะไรหลายๆอย่างเลยที่แบบน่าสนใจมันสะท้อนถึงอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับวัฒนธรรมของเราแล้วเราก็ไม่ได้เรียนมันตอนที่น้ายังเป็นเด็กอ่ะมันน่าสนใจมากเลยนะคะอยากจะให้ทุกคนไปตามกันและที่สำคัญใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องด้วยพี่เขาพูดถึงเรื่องนี้หลายครั้งด้วยเหมือนกันนะคะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับ Channel Point of View นะคะแล้วก็สำหรับวิดีโอสัมภาษณ์นะคะก็จะมาเรื่อยๆตอนนี้ก็ถ้าเกิดใครสนใจสาขาไหนก็อย่าลืมเม้นมาด้านล่างเลยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ Thanks for watching. See you later.
บายสวัสดีค่ะ
Bye. สวัสดีค่ะ